ครับสวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยววัดสามง่ามนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศของวัดสามง่ามนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่มากนะครับ เข้ามาถึงเราก็จะพบกับกุมารทองนะครับ ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าวัดเลยนะครับ บริเวณวัดค่อนข้างจะสงบนะครับ มี สถานที่สำคัญนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีพระปฐมเจดีย์จำลองนะครับ อันนี้คือจำลองมาจากองค์พระปฐมเจดีย์จริงนะครับ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็เป็นโบสถ์เก่านะครับ ซึ่งกำลังปรับปรุงอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นโบสถ์หลังใหม่เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่และก็สวยงามมากนะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือ จะมีชาวบ้านนะครับมากราบขอพรนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับก็คือเป็น พระเกจิชื่อดังนะของอำเภอดอนตูม จังหวัดนครปฐมเลยนะครับ ก็คือจะมีความเด่นด้านเมตตามหานิยมนะครับ ก็คือจะมีการปลุกเสกนะครับกุมารทองนะครับ ไว้สำหรับเรียกทรัพย์นะครับ พ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับ มักจะนิยมนะครับ มากราบขอพรบารมีของหลวงพ่อเต๋นะครับ แล้วก็ได้มีการขอโชคลาภนะครับ กับกุมารทองเศรษฐีนะครับ ซึ่งในวันหยุดนะครับจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มากันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัดสามง่ามนะครับ ก็การเดินทางก็สะดวกนะครับ อยู่ติดกับถนนนะครับ หากใครสนใจมาเที่ยวนะครับ ก็ขอเชิญได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามนะครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มากราบขอพรหลวงพ่อเต๋กันได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสรีระสังขารของหลวงพ่อเต๋นะครับ ซึ่งมี บรรจุอยู่ในโลงนะครับ แล้วให้กับ พี่น้องนะครับมากราบขอพรกันได้นะครับ